อ้าว บ่ต้องเปิดก็ได้ เอ้า
เอา เอา เอาเนาะ
เออ เอา
เอา เริ่ม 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 เริ่ม
21 มิถุนา ต่างสัญญา ถึงก่อนจบแล้วแน่นอน ไม่ขอลาก่อน ลา ลา มันบ่ได้กินเหล้า
ลามะนิลานะ ถือแล้ว
มันบ่ได้กินเหล้า มันบ่ได้กินเหล้า
ลามะนิลาไง เอา
มันบ่ได้ร้องเพลงเลย
ลามะนิลานั่น
ไปนั่งให้ไปนาหัว
ลา ลานั่นแหม
ก็เลยห้าง
เจ้า
เอาละ เออ น้องเวียดนามเนาะ
เออ
เดี๋ยวก่อน คือต้นไงวะ
ลามะนิลา มันยังเดินไง
อ๋อ
อ๋อ ลองนี่ล่ะ
คันนี้กินเหล้าจักเพลงหนึ่งใช่อยู่ เสียง
เออ เขาไปซื้อนู่นเรานั่น
ให้ไปซื้อ
ไก่เก่งนี่
ฮ่า มาหัวก็ไปฝากป่าป่าไว้นะ ไว้นะ
ลา ลามะนิลาแหม
เออ เอาเพลงเนาะ
เออ
เพลง
เอาเพลงอันพรศักดิ์เนาะ
เออ
เดี๋ยวก่อน เอาเพลงพรศักดิ์ เพลงหยังสิม่วนวะ เพลงหยังสิม่วน
ฮ่า มาหัวก็ไปฝากป่าป่าไว้นะ ไว้นะหัว พากับรถสวนกันห้วย ลงเสียงหัวรถ
ลามะนิลามา ต้นลำไม้ไผ่
หัวไหลมาหัวทำฝนตก
สาวจันทร์กลางเกิบก็ร้องไปแล้วมันเนาะ
ร้องก็บ่จบ
อิหยังเนาะ บ่จบบ่เทื่อนอนอยู่เนาะ
เออ
แล้ว
ร้องมันจบมันติ
มันร้องมันจบนี่ มันมีเหล้ากิน เดี๋ยวนะ โอ้ย กูคิดบ่ออกอยู่หรอก เอาเพลงหยัง
ลามะนิลา
ลีลา หยัง หมอลำ หมอลำลีลาแฮง
หมอดูนี่เขากล่องให้
ลาวานิลา นามิลา นามิลา
เอานี่เนาะ เพลงอันนี้เนาะ เอาอันรุ่งโรจน์เนาะ
เออ เพลงหยังเนาะ
อิหยังรุ่งโรจน์นี่ เอารุ่งโรจน์ รุ่งโรจน์
เพลงหยังก็ได้
ลาวานิลา วานิลา วานิลา
เดี๋ยวก่อน
จากจะมาหน้าน่ะ
มันไม่ได้ร้องเนาะ
จากจะมาหน้า สาวขาเต่า
ลา นี่มาลา
ลา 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 ลา
ลามันก็ไปถือบ้องกัญชา
เออ นั่นน่ะ ก็เพลงบ้องกัญชาน่ะ
อ๋อ มันไปถือ
นะ
ลา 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 ลา
เดี๋ยวก่อน คือมันออกอยู่
ลาวานิลา วานิลา วานิลา
ไม่ร้องแล้วเพลงนี้ น่ะ เขาซื้อเหล้ามาแล้วนะ
เอาเหล้ามากินก่อน
อันนี้มาเหรอ เอาลาดิล่ะ
คันมึงเหล้ากิน คือบอกอยู่เพลง
ลา